สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม 2564 เป็นเกมพบกันระหว่างทีมกาลาตาซาราย เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเรนเดอร์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2021-2022 โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 1ตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านกาลาตาซารายนะคะ นัดแรกค่ะออกไปเยือนทีมเรนเดอร์ทำได้แค่เสมอกันมาด้วยสกอร์1-1 แต่ก็ยังชิงความได้เปรียบมาก่อนจากการยิงประตูในเกมเยือนมาได้ นัดนี้นะคะ ถ้าพวกเขาไม่เสียประตูให้กับทีมเรนเดอร์ก็สามารถผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปได้ค่ะ ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมานะคะยังทำไม่ดีเท่าไหร่ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครั้งค่ะ ส่วนทางทีมเรนเดอร์นะคะสโมสรจากเดนมาร์กซูเปอร์ลีกค่ะ นัดแรกนะคะทำได้แค่เสมอและเสียประตูในบ้านทำให้เกมเยือนในครั้งนี้นะคะเล่นลำบากขึ้น เราต้องเปิดเกมรุกใส่เพื่อทวงประตูคืนถึงจะมีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบไปได้ค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ถือว่าทำได้ดีทีเดียว 5 นัดหลังค่ะเอาชนะไป 3 ครั้ง และเสมอไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะสำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อ1ลูกค่ะ คาดว่าเจ้าบ้านกาลาตาซารายนะคะ นัดนี้เล่นไม่กดดันมาก เพราะได้เปรียบจากการยิงประตูทีมเยือนมา บวกกับทีมเรนเดอร์นะคะ ต้องมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ค่ะ น่าจะเข้าทางทีมกาลาตาซาราย ที่ค่อยๆบดไปเรื่อยๆ น่าจะเอาชนะไปได้ไม่ยากและผ่านเข้ารอบลึกต่อไปได้ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก 3 คู่จาก 4 คู่ด้านบนทายถูกทั้ง 3 คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ LINE @heng88 ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ